ฮะ โอ้แล้วเสียงเปิด ประตูนี่หืม สุดยอดฮะ อ้าว โอ้โห โอ้ เราจะต้องไปทางนี้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วเราก็จะต้องไปทางเออมีห้องอยู่ไปลองเข้าห้องก่อน ฉันสัมผัสได้ว่า ห้องนี้มีพลังงานบางอย่าง โอ้ แล้วเสียงอะไรเยอะแยะวะเนี่ย แล้วเราจะต้องไปไหนตรงไปสินะ ตึกตึกเราดูเสียงหัวใจแต่เสียงไขกุญแจเฮ้ยอุ้ย อยู่ไหน อุ้ยอยู่ข้างหลังอุ้ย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 เข้าห้องเข้าห้องปิดปิดประตูปิดประตูปิดประตู เอ้าเอ้างานเข้างานเข้าเปิดเปิดเปิดประตู เปิดเร็วๆโอ้โหวิ่งวิ่งผ่านประตูแล้วตอนนี้ โอ้มาเจอเจออีกแล้ว เจอพี่ยุนใหญ่อีกแล้วอ่ะ โอ้ เปิดประตูเปิดประตูเอ้ยเอ้ยเปิดประตูเร็วๆประตูวิ่งผ่านประตูแล้วตอนนี้ โอ้โห โอ้แล้วเสียงซาวอุ้ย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 จะตายแล้วอ๋อติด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 พี่อย่าอย่าแกล้งผม ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว อย่าอย่า อย่าตอนนี้หนีแล้ว ปิดประตูปิดประตู นั่นแหละปิดไปเลยไม่ต้องมา โอ้ โหหนีก่อนฮะจังหวะนี้ อยู่ไม่ได้แล้วตามมาไหม ตามมาไหม โอ้ไม่ตามมาแล้วฮะเสียงเริ่มเบาลงแล้วฮะ โอ้ โห ในจังหวะนี้เราอยู่ตรงไหนกัน เจอโครงกระดูกอีกแล้วครับท่านผู้ชม ผมถามพี่ไปว่าพี่มีถั่วไหมพี่เขาไม่ยอมตอบกลับมาฮะ โอ้แล้วทางก็ช่างมืดเหลือเกินเทียนก็ไม่มีฮะ อุ้ย พี่โครงกระดูกอุ้ย จะแกล้งผมไปถึงไหน เราจะต้องไปทางไหนวะเนี่ย มืดเหลือเกินมองไม่เห็นฮะ มองไม่เห็นทางอะไรเลยตอนนี้ เราจะต้องไปทางไหนวะ โอ้ ชื่อออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคกระดูกไม่เข้าใจ อุ้ย พี่กระดูกเอาอีกแล้ว พี่กระดูกแกล้งผมอีกแล้ว โอ้ พี่กระดูกชอบแกล้งผมจุง ตรงไปตรงไป อย่ามีอะไรโผล่มาอีกนะ โอ้ อุ้ย เออ พี่จ๋า เดี๋ยวซ้ายแล้วกัน ตอนนี้เราก็ยังไม่เจออะไรเลยฮะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ประตู จะเปิดดีไหม เปิดออกหน่อยก็ อีกนิดเดียว เปิด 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 เปิดออกหน่อย แล้วก็ถอยฮะ ถอยมาให้สุดเลยก็ยิ่งดีฮะ ไม่มีอะไรโผล่มานะ อู้ ห้อง แล้วเราจะต้องไปไหน ทางนี้แล้วกัน เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เปิดประตูให้หมดฮะ เราต้องสำรวจให้ให้หมดทุกห้องฮะ เผื่อจะเจอเทียน นี่ไงเจอกล่องแล้ว เปิด แม่งไม่มีอะไรอีกแล้วฮะ ต้องการเทียนอย่างเดียวฮะตอนนี้ เทียนจ๋า เทียนอยู่ไหน เราจะต้องไปห้องนู้น เทียนจ๋า เทียนอยู่ไหน เปิด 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 เราจะต้องไปไหนวะเนี่ย โอเค เราจะไปสำรวจห้องนี้กันนะฮะ โอ้ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในตึกร้างแห่งหนึ่งนะฮะ เราจะมาล่าท้าผีกันที่นี่นะ ยี่เราก็อุ้ยเสียง มีเราก็เจอไป หลายยกแล้วฮะ มันเสียงอะไรมันบิ้วจังวะเนี่ย โอ้แล้วเราจะต้องไปทางไหน ขึ้นบน ขึ้นบน ตรงไป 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 อย่ามี อย่ามีอะไรโผล่นานโผล่มาอีกนะ โห พี่คนนั้น ตอนนี้กลืนน้ำลายแล้วฮะ ตอนนี้ฮะ ลุ้นกันว่าจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าฮะ โอเค ลองไปห้องนั้นสิ เจอเทียนแล้ว เจอเทียนแล้วจุดเลยฮะ ไม่รอช้าฮะ เจอเทียนแล้วเราก็จุดเลย ดี ไอ เอ็ม คืออะไรฮะ เป็นตัวย่อหรือ โอเค เราต้องสำรวจห้องให้หมดทุกห้องฮะ เฮ้ยเจอกล่องอีกแล้ว ไม่ใช่แม่งไม่มีอะไรอีกนะ เจอได้เทียนมาอีกแล้วหนึ่งอันฮะ อันนี้เรามีเทียนอยู่สามอันรวมที่ใช้ด้วยนะฮะ โอ้ คือน้ำลายกันเลยทีเดียวฮะนะจุดจุดนี้ โอ้ พยายามอย่าปล่อยให้คลิปเงียบอยู่นะฮะ แต่มัน มันแบบว่า มันพูดไม่ออกเลยครับ มาเล่นเกมนี้ อ๋อ แล้วเรา เฮ้ย ห้องนั้นยังไม่ได้ไปนี่หว่า เราจะต้อง อุ้ย พี่จ๋า อย่า อย่านะ ห้องไหนวะ จะต้องคอยดู หาที่ตลอด อุ้ย โอ้ โห โห แล้วติดอะไรวะ เอ้า โห โห โอ้ย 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 อีกแล้ว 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 อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โห นั่นไงมาแล้วครับ ตามมาแล้วครับ เข้านี่ เข้านี่ ปิดประตู นั่นแหละ ปิด ปิด อย่ามานะ อย่ามานะ อุ้ย แม่ง แม่งพังประตู แม่งพังประตูอ่ะ โห อ้าว เฮ้ย เฮ้ย มา มาทำไม เข้ามาได้ไงวะ แม่งพังประตูได้ด้วย โห ตามมาทำไม อย่าตามมา โห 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 ปิดประตู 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 ปิดประตูแล้วฮะ แล้วเราก็หนีกัน หนีกันต่อไปฮะ ณ จุดจุดนี้ ปิดประตู โอเค โอเค ไม่ตามมาแล้วฮะ แล้วเราจะต้องไปไหนต่อ โอ้ เปิดประตู จุด เทียน ไปกันต่อฮะ เราจะต้องไปห้องนั้นให้ได้นะ เราจะต้องย้อนกลับไป ย้อนกลับไป เราจะต้องไปห้องนั้นให้ได้นะ ณ จุดจุดนี้ โอเค ตรงไป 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 โอ้ โอ้ อ้าว ทางนี้นี่วะ โห แล้วหน้าจอก็สัมผัสยากเหลือเกิน อย่ามีอะไรโผล่มานะ อู้ อู้ อู้แล้วไลน์เข้าเลยตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะฮะ มีคนส่งคุกกี้รันมาอีกแล้วฮะตอนเล่นเกมนี่ผม เฮ้ยเจอทางออก ขึ้น you can โอ้ยทำไมทำไมขึ้นขึ้นขึ้น โอ้โหแล้วเราก็เจอทางออกแล้วเราก็ขึ้นไม่ได้ฮะท่านผู้ชม ก็ ขอผมผม ก็ไหนๆก็เจอทางออกแล้ว อุ้ยผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ โอ้โห ไม่ไหวจริงๆฮะก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะบ๊ายบายฮะเย้